สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยง แบบ Pet Simulator X นะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้ว ก็คนที่มาขอก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เยอะเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ถ้าผมก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้ใคร กดเริ่มสุ่มเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะลงที่ใคร ก็คนนี้เป็นคนได้นะครับ คนที่ชื่อว่าไทยแลนด์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่าคนไหน ก็คนนี้ก็เป็นคนได้ไปนะครับ ก็คนนี้ก็อย่าลืมติดต่อชื่อเราบอกผมกลับมาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอก และก่อนจะไปผมก็ขอมาบอกการไลฟ์ก่อนนะ การไลฟ์ก่อนนะครับ ผมจะไลฟ์ตอนบ่ายโมงครึ่งนะ เพราะตอนนี้ผมกำลังชาร์จแบตอยู่ไง ถ้าไลฟ์บ่ายโมงเดี๋ยวมันจะได้แบตไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวผมไลฟ์ตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วกัน อาจจะบ่ายโมง 15หรือว่าบ่ายโมง 20นี่แหละ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ